สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่กับโปรเจกต์ Minecraft Mod Amazing ปิ้วปิ้วกับคุณเต้ เจ เค on the beat นะคะ แล้วก็คุณสตังเจดโด Over Game นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เย่ยาวไปยาวไปยาว
อะไรยาวไปแล้ว
ยาวไป
โดนายยาวไปแล้ว
อ้ายสองคนนี้เกย์กันอีกแล้วนะคะ
ผม ผมไม่ยาวอย่างเดียวนะผมใหญ่นะฮะผมใหญ่ด้วย
ฮะ อะไรใหญ่วะ
นะฮะ
อ๋อ อะไรใหญ่วะ
แขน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 
อ๋อแขนนึกว่าดาบใหญ่
อ๋อโอเค โอเค
<laughs>
<laughs> ดาบยาวอยู่นะ
รู้ว่าผมจะจับตัวนี้แล้วพี่
โอเคโอเคเราไปแยกกันจับดีกว่า
จุดจุดนี้
งั้นตัวนี้ผมก็ขอแล้วกันนะ
ไม่ นี่มันของพี่ เดี๋ยวตี
วายจับแล้วเดียวได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวตี ของพี่สามทีถึงจะได้ เขาต้องสามยกไง
part นี้ของผมก็ไม่น่าจะพูดมากเท่าไหร่นะครับยังไม่หายเลยเจ็บคอยังไม่หาย
ยังเป็นหวัดอยู่เหรอคะ
เป็นไรเจโดนายเอายาไหม
ในเอายาไหม ยานี่เขาฉีดตรงไหนคะ ตรงตูดปะ
ใช่ต้องฉีดตรงตูดอยู่แล้วมันเป็นหลักการทางการแพทย์พี่
<laughs> จริงป่ะ อ๋อ
ใช่แล้ว
part นี้นะคะหืม
ตอนนี้พี่ อ่า เอาพูดก่อนเลย
part นี้นะคะ เราก็ลง mod เพิ่มมาสอง mod นะคะ นั่นก็คือ mod ที อาร์ นะคะ แล้วก็ mod เอ่อ แล่เนื้อนะคะ ก็คือเราต้องใช้หนังวัวใช่ไหม เราก็ต้อง craft เอ่อมีดพิเศษ
อ่า
ซึ่งเอามาเฉือนเนื้อวัวได้นะคะ ซึ่งมันดีมาก
แล้วบัวก็ไม่ตายใช่ป่ะ
ที่ <coughs>
ใช่ สักสามทีมั้งวัวถึงจะตาย
ที่มันเขียนว่าเอ่อ cutting brown board อะไรนี่มะ
ไหนไหนไหนกด G ดูใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่แล้ว
อ๋อผมบินได้ผมหล่อ
หล่อเหรอ
อืมหล่อมากๆเลยดูดิบินได้ด้วย
คุณเต้หล่อเหรอคะ คุณเต้คะ
นี่มันตัวอะไรนี่ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว ไอ้เต้มันขี่อ่ะเต้
ขี่แต่ว่ามันอยู่ตรงไข่ <laughs> มันมันบั๊กอยู่ตรงไข่
อ้าวอยู่บนหัวไม่เหรอ
คือเราอะเห็นว่าบนหัว
เออ
แต่คนอื่นจะเห็นว่าอยู่ตรงไข่
อ้าวชิบหาย
อ๋อพี่ก็อยู่ตรงไข่นะ
ก็ใช่ไง
งั้นไข่ทุกคน
พี่ไม่มีไข่ พี่มีแต่ เออ ไม่พูดก็ได้
ฮะ
หอยเม่น
โอเค เดี๋ยวเราครับ เอ่อ เอ้ย เดี๋ยวไปเอาไอรอนในบ้านก่อนดีกว่า
ไอรอนอืมมีเยอะเปล่า
ใช่ มีดี มีตั้งหกสิบสี่
เฮ้ย
หกสิบสองเลย เดี๋ยวทำให้เลยทีละคนเลย
เยี่ยมจะได้เอาบัวเข้าโครงเข้ากรง
เอาบัวเข้ากรง
เข้าโครงเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีว่ะอุ้ยลืมใส่ชุด ไม่มี
ว่ายแพ้แพ้แพ้ตัดขนดิมันไม่ใช่แพ้นี่หว่าแกะ
จะบ้าเหรอ
นี่มันแกะนะไม่ใช่แพะ
ใช่นี่มันแกะนะ
โยนผิด
ไม่ใช่แพะ
ถ้าอยากเห็นแพะก็ต้องเห็นแกะ
ถ้าอยากเห็นแกะก็ต้องเห็นแพะ
ฮะ
นี่อยากเห็นแพะต้องเลยเห็นแกะ
คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ พูดอะไรกัน งงงงงง
พี่เป็นคนเริ่มประเด็นนี้พี่ต้องรับผิดชอบ
นี่ไงเรากด G กด กด G ก่อน กด G แล้วเริ่มไปล่างสุด มันจะมีดาบเห็นไหม
ตั้งสุด
เห็นแต่ปลาทูอ่ะ
เออ
เอ้า ไม่ได้ลง Mod กันเหรอ
อ๋อไหนดาบอ๋อดาบมีโอเคเห็นแล้ว
เป็นมีดอ่ะ มันเป็นมีดอ่ะ เออ
ไอรอน
ใช
ทำไงเว้ย่
ก็ดูวิธี craft เห็นไหม แค่วาง stick อันนึงแล้ว
อ๋
โอ้
ก็
อ
โคตรง่ายเลย
เออ เดี๋ยวพี่ให้เอา เอาไป เราใช้เป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค นั่นแหละ ก็ craft ตามนั้นแหละ แล้วเราก็ไปเฉือน
Diamond Knife
อืม
โอเคจุดจุดนี้
ถ้ามี diamond ก็ diamond เลยปะ เต้เราไปลองเฉือนเนื้อวัวกันดีกว่า
โอ้โห แม่งคราฟอย่างง่าย
ผมพลาดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผสมพันธุ์ก่อน อะไร
ผมลืมลง Mod เลือดมอนโต
เดี๋ยวผสมวัวก่อน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเต้ เนี่ยผมได้มีดมาแล้วเนี่ย
ผสมวัวก่อน ก็เขาได้กันหมดแล้วแหละเธอ
เอาเหรอ
ใช่
เจโดขอไม้
หรือเธอคนเดียวนั่นแหละ
ฮะ
ไม่มีอะไรแล้วเราตัดเอง
เนี่ยเอาไปดิมีเหลืออยู่อัน
<laughs>
วัวนอกคอก
หนึ่งพอดีสติ๊ก
นี่มาดูเดี๋ยวฉันจะทำการเฉือนวัวให้ดู
อย่าเพิ่งไหน
ยึบ เป็นไง
เฮ้ย
เลือดมันจะเหลือเลือดมันจะเหลือหกอืม
เย้ได้เนื้อด้วย เหลือหก
ใช่ เราก็เฉือนอีกทีนึงก็ได้ อ่ะ เลือดมันจะเหลือสอง
อืม
ว้าวเขาเห็นเลือดกันเราไม่เห็นนะครับ
อืม ใช่
แล้วถ้าซึ่งผมตีอีกทีมันก็ตายโอเค
เต้ก็ ตีไปสองทีก็พอ ใช้เพชรมัน drop เยอะไหม
ผมว่าน่าจะเยอะกว่าปกติ
ผมได้มาสองอันเองเยอะตรงไหนเนี่ย
เยอะไหม อ๋อ ก็เท่าแสดงว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับการใช้เพชรหรือใช้นั่น
นะครับ มันบวก damage สินะ
อืม แค่บวก damage เฉยๆ อ่ะ <laughs> วัวอาจจะตายไวขึ้นอะไรอย่างงี้
อ้าว นี่กูใช้ไม้ดีกว่าไหม ใช้ไม้ดีกว่านะฮะอย่างนี้
ก็ไม่รู้สินะ ดูดิ ตัวนี้นั่นไปยัง โอเค ตัวนี้ จึ๊บ จึ๊บ ไอ้ ขอเนื้อหน่อย
ลาลาลาทำไมเราถือมีดอย่างนี้ไม่ปัดมือหรือว่าไงเจ๊ย
โอเค
ได้หกอันแล้วอย่างนี้เราก็ เดี๋ยวนะมันคราฟทั้งหมดเท่าไหร่
ใช่เราก็จะทำกระเป๋าได้ คือตอนนี้ก็สามารถทำกับ อะ
ตาย
เจนโด เอ้ย ไม่ใช่ ไอเต้
เฮ้ยไอเต้
<laughs> เขาไม่เห็นเลือดมอนน่ะ
โคตรโหด
ไม่โอเคเลย
เฟี้ยวฟ้าวกระดิ่งแมว
ก็กด G ดูแล้วกันค่ะว่าจะทำกระเป๋าเป็นกระเป๋าเล็กหรือว่าอยากได้กระเป๋าใหญ่ ภารกิจต่อไปหายายแมงมุมเต้
โอเคคืนนี้เราจะออกนอกบ้านกันเลย
<laughs> ตายอะดิ ออกนอกบ้าน ไม่น่าจีรอด
<laughs> รอดสิพี่
เอามีดนี้เฉือนแมงมุมก็ได้มั้ง
เรื่องแค่นี้
มั้ง มั้งนะ เป็นการสันนิษฐานเบาๆ
อ๋อ
เข้าใจยังเนี่ย ทำไมเก็ตช้าจังวะ
ใยแมงมุม ใยแมงมุมใช่ไหม
เออ ต้องใช้ใยแมงมุมไง เดี๋ยวเราทำกระเป๋าใหญ่ไปสักใบเดียวก็พอแล้ว เพราะมันใช้ของเยอะ แล้วนอกนั้นก็ทำกระเป๋าเล็กไป
ไอตัวน้อยนี่มันหิวไหมพี่
ฮะ
ไอตัวน้อยนี่มันหิวไหม
มันจะไม่หิวค่ะ แต่ว่ามันจะเสียเลือดจากการโจมตี
อืม
ว้าวอย่าให้มันตายก็พอ
ถ้าเลือดมันลดก็ให้น้ำตาลมันกินก็ได้
ไม่เป็นไรตัวนี้มันหิวตัวเอง
โอ้ยชิบหายมืดแล้วทำไงดี จะอยู่ต่อสู้ข้างนอกเหรอ
ล่าแมงมุม จะเป็นล่าแมงมุม
อืมจะสู้ดีจริงเหรอ
ถ้าจะล่าขอปักไฟก่อนได้ปะเออ แม่งน่ากลัวมากเลยนะ
แน่ใจไหม
เดี๋ยวเราขอหาแมงมุมแถวนี้ก่อน เอ้ย น้องวัวอยู่ข้างนอกก็เยอะนี่นา
ครับเปลี่ยนมุมมองพุ่งเข้าบ้านแบบเทอร์โบ
ต้อง
น้องวัวเยอะมากเลย ขอเฉือนเนื้อหน่อยนะจ๊ะ
อ่า
อ้า ขอเฉือนเนื้อหน่อย
เอ้าไอตัวนี้อยู่บนหัวเรานี่เองอ๋อ
โอเค มันจะเห็นฉันปะนี่ จะเห็นฉันนะ
ฮะ
อย่านะ โอเค ไม่เห็น
อืมเอารั้วทิ้งไปเลย
ของเยอะมาก
สุดยอดไปเลย
เราจะมาเผาเนื้อกันนะครับท่านผู้แชมป์
ว้าย
มีอะไรมั้งเนี่ยโอ
ว้า
้
ลืมใส่ชุด
ยว้ายเหมือนมันจะยิงลูกไฟมาแล้วหรือเปล่า
พี่ขวัญจะบวกจริงเหรอ
ไม่บวกหรอก เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
แอปเปิลทองมันครับไง
เย่ มาแล้ว
ฮะเสียงใครค้างเมื่อกี้นะอ่ะ
<laughs> ก็มันหัวติด
แบบว่า
หัวมันติดข้างบน เดี๋ยวตั้งใหม่ก่อน เซฟบ้านใหม่ก่อน
แอปเปิลทองมันครับยังไง
เซฟบ้านใหม่แป๊บ
เอาทองมา
เอาทองมาร้อยแอปเปิลน่ะ
ขอ
แค่นั้นน่ะ
เต้ขอแอปเปิลหน่อยดิ
เราเฮ้ยเรามีนายรู้ได้ไงว่าเรามีวะ
ฮะก็เมื่อกี้มันเด้งเข้าตัวเผลอโยนเผลอโยน
เฮ้ยนายแอบดูตัวเรา
มันเผลอโยนเฉยๆอ๋อต้องล้อมรอบเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย craft แอปเปิลแล้วได้ฮา Harvest Craft Guidebook คืออะไรวะ
ไหนโยนมาดูซิ
เนี่ยเนี่ยอ๋อแอปเปิลไปใส่แล้วได้อันนี้มาเฉยเลย Within this guidebook you will find all source of
นอนปะ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคืออะไรวะคราฟมาแล้วได้มาเฉยเลยช่างแม่งใส่กล่องไปนอน
ไอตัวน้อยนี่ไงเต็มเลย
เป็นกลุ่มอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เขาโหด
ไฟเลยครับตอนนี้
ไฟบ้าอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียวิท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 
วิทคาลิฟ่าเหรอ
วิดน้ำ
โอ้ยวิท
ฮะวิดน้ำ
ใครก็ได้ดูในบ้านให้หน่อยว่ามีใยแมงมุมอีกไหม
รับแซบ
ว้า creeper ว้า อย่าระเบิดนี่ไงใยแมงมุมเจอแล้ว
เราเข้าบ้านแล้ว
อ้าว แม่ง ghost creeper อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งระเบิด อย่าพึ่งตุ้ม อย่า อย่า ห้ามตุ้มเด็ดขาด เยี่ยมดีมาก
ไม่มีแล้วครับในบ้านไม่มียายแมมแมมแล้ว
ยายแมมแมมเหรอ ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยแม้แต่ครึ่งดวง
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไอ้นี่แม่งอยู่กันเป็นแก๊งเลย
ก็เพราะมันไม่มาจะโดบวกไหม
ก็เพราะว่ามันไม่มี
ตายดิโหเยอะเกินไม่ไหวดูดิ
ว้าว ตรงนี้วัวเยอะจัง
คิดซะว่าตัวนึง damage สิบ
โหดูดิ
<laughs> ตัวละครึ่งดวง
ว้ายลาวา
บนหัว
เก็บ
บนหัวยังมิ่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 งเฮ้ยน่ารักจุง
ลาวาลาวาลาวา
เจ๊เข้าไปไหนวะเจเดล
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ข้างบ้านเนี่ยแหละ
ผม ว่าจะไปหา fairy มาเป็นไอ้นี่ ค่าบริวาร
อุ้ย
ข้าทาสบริวาร
เรามาแย่งกันหาไหม
ว้ายวัวตาย
ไม่ได้สิ วัวตายต้องทำไงพี่ขวัญ
ไว้อะไรแด่วัวด้วยค่ะ
วัวตายก็ให้เอาใบบัวมาปิดพี่นี่ไม่รู้กรเลยสำนวนไทยอ่ะ
อ๋อเหรอ ใช่เหรอ
วัวตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด
จริงปะ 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 ก็
ถ้ามัน
โอ้โห
ไม่มี
ช้างเนี่ยวะ
เรียนมาพี่
เอ๊ะมึงไปเรียนหลักสูตรไหนมันเนี่ยเต้
จริงปะ
หลักสูตรไทยพัฒนาการเปลี่ยนแปลง
มึงเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะมึงเป็นนายกปะเนี่ย
ใช่นายกยกอะไรก็ไม่รู้
ยกของ
ยกหนีหีบยกหีบหนี
เฮ้ยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่นะ
ก็เจอไปพาร์ทที่แล้วไง
เขาก็เจอกันไปตั้ง part ที่แล้วแล้วไง
ผมต้องตกใจแป๊บสิเฮ้ยนี่มันหมู่บ้าน
คืออะไร
เอ็น พี ซี นี่นะ
มีการตกใจแป๊บด้วยนะ
ตื่นเต้นดิตื่นเต้นดิโอ้ไม่มีใครตื่นเต้นเลย
ไม่มีใครตื่นเต้นสักคนนะคุณ
ตอนนี้ผมเจอ
อ๋อ
แครอทดอย
ฮะแครอทดอยคืออะไร
แครอทดอย แครอทดอย
แล้วแครอทดอยคืออะไร
ก็คือพี่มันก็คือแครอทดอยไงพี่
ไม่ get อะ
โอ
นั่น
้
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคุณเต้เขาเล่นอะไร
เขาจะสื่ออะไรอ่ะเข้าใจปะ
ผักกาดดอย
ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ผักกาดดอยคืออะไร โอ้ยทำไมตรงนี้วัวมันเยอะจังเลยวะ
มันเป็นแบบว่าสับ
เราได้หลายกระเป๋าแล้วแหละ
กระเป๋า เดินทาง
สรุปว่าในกล่องมีใครไปดูให้พี่ยังคะว่ามี
วิ มันลอก ไม่มีค่ะดูแล้วร้อยแล้ว
ใยอีกไหม โอเค
you know โอเค
อืม
วัวเยอะมากบอกเลย
เฮ้ย บ้าน เอ็น พี ซี มีเตาด้วยว่ะ ว้าวบ้าน เอ็น พี ซี หรู จะโดแม่งมาโดกล่องไปเรียบร้อยแล้วเว้ย
กล่องแล้ววะ
กล่องบ้าน เอ็น พี ซี เนี่ย
พี่
เขาที่แล้ว
พี่ขวัญ
เนี่ยโด
นายเจอ
พี่ขวัญ
อ่ะเหรอ พี่ขวัญพี่ทำไมพี่ต้องเฮ้ย
อุ อี อุอี
โคแลกหนึ่งเอเมอรัล
โอ้ยเจอไก่
คุ้มไหมวะ
คุ้ม
โคยี่สิบสองอันนะนะ
เออคุ้ม เรามีมอดกลัวอะไร
เฮ้ยแลกเอเมอรัลดิโอ้โหแอปเบลคิคุอโนเนะ
ฮะแต่เต้ เอาตัวน้อยไปไว้ตรงไข่
<laughs>
ไข่ตรงไหนมันอยู่บนหัว
ก็ผมเห็นตรงไข่อ่ะ
มันอยู่ตรงไข่
แล้วก็เห็นของนายอยู่ตรงไข่ ของพี่ขวัญเนี่ยมันอยู่ตรงไข่
พี่ไม่มีไข่
เออ ของพี่ขวัญมันอยู่ตรงหอยเม่นไม่รู้เหรอ
ฮะหอยเม่นคืออะไรวะ
<laughs> โอ้โห หอยเม่นคืออะไร
ก็หอยเม่น ก็หอยเม่น
หอยเม่นนี่มันต้องมีแหลมๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะพี่ขวัญมีเหรอ
เออแล้วแสดงว่าฉันมีเหรอ โหโคตรคุ้มอ่ะอืม
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะสร้าง อะไรวะงง
มาเฉือนหนังวัวอยู่โคตรคุ้มอ่ะ
เขาอยู่ไหน มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้ทายว่าตอนนี้พี่ได้เท่าไหร่
ผมว่า
หกสิบสี่หนึ่งกอง
อะไร
อีกทียังไม่ถูก
หกสิบสี่สี่อ่าสักเจ็ดสิบอะ
อืมหกสิบสี่บอกสามสิบเก้าได้เท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
โอ้โห
<laughs> บอกแล้วว่าโคตรเยอะ
โอ้โห
เป็นนักฟาร์มชั้นดี โหพี่
น่าขยัน
แม่สี่เดือน
รู้แล้วเทคนิคคือวัวตัวเดียวเว้ย แต่ถ้าเราคลิกขวา หลายๆรอบเว้ย มันจะได้มาประมาณสิบกว่าอันเลยอะ หนังอะ
อ๋อจนกว่าจะตายนะ
แต่คือเออทำให้มันตายคลิกขวาไปเรื่อยจนกว่ามันจะตายเว้ย ห้ามเว้นช่วง
เราจะมาลองตามสูตรพี่ขวัญนะฮะ
ลองดูลองดู แต่ว่าวัวตรงนั้นมันเลือดไม่เต็ม
ฟัก
ต้องตายเลยเหรอ
ฟักฟัก
ได้เยอะไหมเออ
อุ้ยได้สิบสามอ่ะเดี๋ยวนะเอาใหม่
เอาให้ตายอะ เอาให้ตายแบบ เอาวัวที่แบบเจอไกลๆ
สาม
แล้วแบบเลือดเต็มๆอะ ลองดู
เอานะ
มันดีมากเลยอะเธอ
รบสิบสามนะเมื่อกี้
มันเป็นการฟาร์มที่สุดยอดมาก
สิบสามได้ยี่สิบเอ็ดอ่ะ สิบสามแล้วก็มาได้
เออ เห็นแล้วล่ะ บอกแล้ว เราไปหาวัวที่ไกลๆจากบ้านเราไง <laughs> โคตรเยอะ พอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้ว
ยี่สิบห้านี้ไม่คุ้มเท่าไหร่
โอ้โห เต็มตัวแล้วตอนนี้
อ๋อ เขามีเทคนิคกันอย่างนี้นี่เอง
อืม
ใช่แล้วนะคะ
อ๋อต้องแบบรัวๆแล้วเป็นมุมมองแป๊บ
ใช่ต้องแบบรัวๆ
มันไม่รัวว่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวห้าสิบบาทเจ้า
ก็คลิกไปเรื่อยๆ ก็ถึงบอก พอแล้วพอแล้ว เราคงได้หนังวัวเยอะไปแล้ว เราไปหาอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า
เดี๋ยวผมจะ craft modern house นะฮะตอนนี้อยากได้มาก
โอเค
ตึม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 
จริงๆ นี่คือกะจะคราฟกระเป๋าแล้วก็ย้ายไง
ว้าวเรา
เราขอทำไม่นี่ก่อนลองดูผมอยากลอง modern house
<laughs> เป็นรูปหัวใจให้รูปพยาบาล
ได้แล้วเนี่ย เต้กลับบ้านมา
ผมอยู่บ้านแล้ว
มาทำกระเป๋าเลยดีกว่า
ลาลาลา
modern house
แต่เป็นกระเป๋าเล็กไปก่อนนะคะ กระเป๋าใหญ่คงจะทรัพยากรไม่พอ
อ่ะ
จัดไป
ครับ
อะเต้
อ้าวพี่ขวัญอยู่ไหนวะ
นี่
เฮ้ย
อ๋อ นี่มันสตังค์นี่หว่า พี่ไม่อยู่ พี่ไม่อยู่ที่บ้าน พี่อยู่ที่ฟาร์ม
ขวัญพี่ขวัญบอกผมมาบ้านนะพี่
พี่ขอโทษ
<laughs>
เสียงเมื่อกี้เอาใหม่ดิแบบว่าพี่ขอโทษใหม่ดิ
พี่ขอโทษ
เอาใหม่อีกดิเอาใหม่อีก
พี่ขอโทษ
เอาอีก
พี่ขอโทษ
อีกนิด
พอละ
อ้าย
เย็ด
อะไรคะคุณ แล้วเราก็เอาของ
ฝากของแป๊บ
เออ ใส่กระเป๋าไปก่อน
บินจ้ะ
แล้วก็ทำ
จุด
โอ้
สักหลายๆกระเป๋า นี่ขนาดกระเป๋าเล็กนะ ก็ยังใส่ได้เยอะเลย
เยสเอออย่างเยอะอะ
โอเคเดี๋ยวครับให้เต้ต้องเป็นสีชมพู
ๆว้าว
นางต้องแรด นางต้องแรดหน่อย
หืม
โอเค จะย้ายบ้านเลยไหม แต่เจโด้คือจะคราฟบ้านใช่ไหม
ป่ะ
ใช่แล้วครับ
มันขาดอะไรอีกไหม ยายแมงมุมพี่มีอยู่สองอะ
ไม่น่า
ขาดปะ
ของผมไม่ขาดละครับได้ละ modern house ได้อันหนึ่ง
โอเค จัดปะ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายของใส่กระเป๋านะคะ แล้วก็ย้ายสำมะโนครัว โอ๊ย เสียดายที่ปลูกไว้จังเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวน้อยมีไฟขึ้นหัว
<laughs> ทำยังไงเอาแล้วของผม fairy มันหายไปไหนแล้ว fairy ตัวน้อยผมเนี่ย
ก็อยู่บนตัว
ดีใจด้วย
ไม่นะอ๋อโถเอ้ย
คุณไง ไม่งั้นคุณจะบินได้ไง
เล่นซ่อนแอบก็ไม่บอก
เฮ้ยเราเจออีกตัวว่ะเอาไม่ใช่เจอเป็นฝูงเลย
<laughs>
ตีดิเต้เต้ตีเลย
สรุปว่าจะย้ายหรือจะอยู่ตรงนี้
ย้ายไหม
ผมอยากลองทำ modern house อะย้ายเลยก็ได้เดี๋ยวผม
อยากจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆบ้าน เอ็ม ซี ไหม หรือยังไง
มามามาลองดู
แต่มันก็อยู่แถวๆเนี้ย
อยู่ใกล้บ้าน เอ บี ซี แล้วมันมีอะไรดีเหรอครับ
ก็ไม่มีเพื่อน
เฮ้ยไดโนเสาร์
<laughs>
ไม่ใช่แล้วเพื่อน
มีเพื่อนไง
อุ้ยมันเลเซอร์มันมีเลเซอร์ปิดรูเลยปิดรูปิดรู
ปาปาเต้ เอ้ย เจโดเข้าบ้านก่อน
โอเค
มันอยู่หน้าบ้านพี่
ก็เดี๋ยวทับ ที พี ไป
โอ
ไม่ได้ ที พี หร้อก เข้ามาบ้านเลย <laughs> วาร์ปเข้ามาบ้าน
เฮ้ยตัวน้อยผมไฟลุกอ่ะเมื่อกี้
เหรอ
เหมือนกับมันโกรธอ่ะดูดิ
อ๋อเออต้องระวังหน่อยนะ
เอาอยู่ไหนวะ
โอ้โหเย็ดแค่รออย่างนี้เลยเหรอ
อ่า เต้กระเป๋า
หึ เฮ้ยดีเลยดีเลยตี
กระเป๋า
ตีไม่ถึง
ไปตี
เฮ้ยอีเหี้ยมันยิงกูมาแล้วเนี่ย
ไว้ ติดไฟ ไม่มีน้ำ วางน้ำเด้
เฮ้ยใครเก็บกระเป๋าผมไปวะไอ้เจสแน่เลย
ไม่มีไม่มี
ดันกดเผลอโยนทิ้งเปล่า
ยังไม่ทันกดเลยเลยยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อกี้
ไม่มี ไม่มีจริงๆเนี่ยให้ทุกคนเป็นพยานนะครับจอผม
มันตายยัง เดี๋ยวพี่สู้เองออกสตังค์
กระเป๋าสีน้ำตาลหายไป
ลุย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 
เยี่ยม
ตายแล้วตัวหนึ่งเอาตาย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 
มาแล้วพระเอกพระเอกมาตอนจบครับ
มีอีกตัว
โว้วไม่เอา
เอาปะล่ะ ลุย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 กลัวอะไรอ่ะผมมีน้ำเนี่ยมาลุยเลย
มันกันลุยดิอะลุยจัดมุมมองครับจุเอื้อเก็บเว้ยเหลือไดโนเสาร์เก็บของเก็บของ
เอาไม่เหลือให้ฉันลุยเลย ได้อะไรมาเนี่ย
เออเก็บเลยเก็บเลยผมของเต็มแล้วเดี๋ยวเปิดกระเป๋านะ
ได้ พลาสมาพาวเวอร์ มานะจ๊ะ
ได้เลเซอร์ creeper แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ทีเล็ก
เลเซอร์
ไว้ไป render you know เกี่ยวไหมวะ
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ
ไม่เกี่ยว
มันมีทอสนี่
บ้านเราพร้อมลงยัง บ้านเราพร้อมลงยัง
ยังไม่พร้อมเลยพี่
เดี๋ยว
ขัดกระจกใช่ไหม
อยู่ต้อง ใช่ครับต้องหาทรายครับ
เต้ไปหาทรายมา
นั่นไงทรายเจอแล้ว
ทรายคุณแม่ขอร้อง
หาทรายอย่างเดียวเหรอ
yes
โอ้ยรองเท้าทองใครเก็บทิ้งเนี่ยเสียดายมาก
ไม่ได้เก็บทิ้งอยู่กับฉัน บอกว่าเก็บของไม่หมดนะในนั้นน่ะ
ๆไม่รู้ผมต้องยึดแล้วแหละจุดจุดนี้
เอามาให้หมดละกัน
ว้าหัวสีฟ้ารองเท้าสีทอง
แล้ว
เสื้อสีเทาโอ้โห
ผสมใช่ไหม
หลากสี
เป็นชุดผสมหลากสี
ใช่
อ๋อ
เราจะทำการย้ายบ้านกันนะคะ เราก็ต้องเอาของเราไปให้หมดนะ
ตึง
เสร็จแล้วเหลือเผา
ตึง
ก็เนี่ย ต้องเข้าบ้านอีกบ่นี้
มีโคไหม
มีมีมี ทำโต๊ะคราฟดิ เอ้ย ทำเตาเผาดิ เดี๋ยวทำให้ก็ได้นะ
อืม
อ่ะ
บริการทุกอย่าง
คอ
ไม่ต้องทำแล้ว เหลือแต่ใส่โคอะ
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เดี๋ยวหาโคกัน โอเค เจอแล้ว
รอคราวนี้ก็รอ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 
รออะไรกันจ๊ะ
รอรอรอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
แต่ไม่รู้เธออยู่คนใดชะ
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
ชะ
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มาเอ้ยฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงเหลือเกิน
ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ฮึ ก้อนนะ
อะไรเหรอ
เปล่าครับจุดจุดนี้ผมไม่มีอะไร
อันนี้มันสุกแล้วบ่นี้
หืม
สุกยังยังไม่สุกนะเนี่ยยัง
สุกหมดแล้วนี่นี่นี่สุกแล้วเนี่ยนี่นี่
พริกนี่สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วเนี่ยผมตีเลย นี่เห็นไหม
เออ อันนั้นสุก ฉันถามอันเนี้ยสุกเปล่า
สุกยัง
ยังไม่สุกเถอะมาเป็นเมล็ดอย่างเงี้ย
นี่ข้าวโพดนี่นาโอ้โห
เออ นั่นมันข้าวโพด งั้นเก็บไปหมดก่อนละกันนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปย้ายที่ปลูกใหม่อยู่แล้ว
อืม
ทุบทุบเอ้ย โทษ
หายเป็นหนึ่งดวงกับอีกครึ่งใจ เธอใช่ไหมที่เป็นคนทำร้ายฉัน
<laughs> หายไปอยู่ที่ใคร หายอยู่ที่ใครจ๊ะ
ไม่รู้จ้ะมันหายไปแล้ว
หายไปแล้วใช่ไหม
มันหายไปแล้ว โอ้อย่าทำคอย
เธอจะคิดเหมือนกันแบบฉันหรือเปล่า
งั้นเราฆ่าบัวเลยดีไหม
ที่คิดไปไกลอ้าว
ฆ่าไปเลย
ว้าทุกดีทุกตัว เจอกันใหม่ในชาติ
ทำคอกทำไม
เฮ้ยเอนเดอร์แมนมาเอาเลยไหมเอาเลยเอาเลย
Enderman มันวาร์ปหนีไปแล้ว
เอาหาย
เยี่ยมได้แล้วครับ Modern House เราจะไปสร้างบ้านกันตรงไหนดี
ลูกบัวตาย
นี่เลยเราต้องมาอยู่ที่ข้างๆกับหมู่บ้านเอ็น
โอ้โห
พี ซี อ้าว Enderman
ฆ่าเลยฆ่าเลย
ไปบ่อมาดิ
เป็นผมฆ่าแล้วพี่ขวัญ
ก็เนี่ยตีไปแล้ว
ผมไม่รอช้า
นี่ไงมันวาร์ปฉันหนีอ่ะ
อุ้ย
มันหนีฉันน่ะ Enderman มานี่แล้ว Enderman
ตกลงมันว่าฉันหนีหรือว่ามันหนีฉันน่ะ
มันหนีฉันไง มันกลัว
เอามัน
ไปไหนแล้ววะ
ฉันอ้าวมันหนีไปอีกแล้ว
เอามัน มัน
อะไรวะไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ นู่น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 
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นู่นนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> เล่นซ่อนแอบหรือไง
ตุ๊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 อุ้ยโอ้ยตีแรงนะเราอ่ะ
ตีแรงสิ
ไปไหนแล้ววะ
มันก็ว้าไปไปแถวนั้นแหละ
นี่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 
มานี่นะ
วิ่งไม่ทันมาแล้วเนี่ย โอ๊ย
อ้าวอ้าว
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไปไหนแล้ววะ
ไอแซดอยู่นู่นอยู่นู่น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 
เดี๋ยวมันก็มาหา
เราอยู่คนละจุดไหมอยู่คนละจุดไหม
ตักน้ำรอ เออมา
อยู่
หายไป
อยู่ไหนละ
ไหนแล้ววะ
แล้วอ่ะ หายไปแล้ว
ไปแล้ว
กากโอ้โหกาก
ตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ดเลย
เอาเร็วจะอยู่ไหน
พวมกลับบ้านแล้วแล้ว
ผม
นี่อยู่ตรงนี้
ผมมีบ้านเนี่ยเอาตรงไหนก็เลือกเลยจะได้ไปลง
เดินผ่านเอ็น พี ซี มาเนี่ย ลงตรงเนี้ย
ไหน
แน่ตรงนี้
เห็นฉันยืนไหม ตรงนั้นแหละ
เห็นตัวหัวแดงๆนี่ยืนไหมเนี่ย
เร็วสิ
ไม่วะ
นี่เลยหมู่บ้าน
เจสด้านหน้านายเนี่ย
เอ็น พีซีมาอีกอ่ะ เออ
อ๋อเอาตรงนี้เลยนะ
เออ เพราะว่ามันอยู่ข้างๆแม่น้ำไม่ใช่หรอก
มันจะสร้างเป็นหลัง
นี่ประมาณตรงนี้มาวางประมาณตรงนี้ ประมาณที่พี่ยืนอยู่ อืม วางไว้
คือถ้าเราวางข้างหน้านี่ก็คือข้างหน้าเลยใช่ไหม มันจะหันหน้าเข้ามา
ไม่ถ้าวางปุ๊บ
อ้าว
เราต้องคลิกมันอีกทีหนึ่ง พี่ไม่รู้ว่ามันดูยังไงว่าให้บ้านมันหันไปทางไหน ไม่รู้เหมือนกัน มั่วเอา
อ้าวไม่เป็นไรครับ
ถ้ามันซวยหันไปฝั่งนู้นก็ตามนั้นน่ะ
แรนดอม
อ่ะ
อ่า ก็กดคลิกอีกทีหนึ่ง เต้ออกมาไกลๆ เดี๋ยวบั๊กเข้าบ้าน
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอถอยไปสักสิบเมตร
สามสองหนึ่งฮึบ
อืมอ่ะกด
อู้หันหน้าไปทางทะเลพอดีเลย
<laughs>
เจ็ด
ก็ดีบ้าประตูมันตรงนี้
เจ็ด
แต่ข้างบนบ้านไปทางทะเลเลยนะเนี่ย
มีน้ำตกด้วย
เออ มีน้ำตกด็
เจ ด้
วย
เจ็ด
ว้าว
ไหนชมบ้านใหม่สิ
คือบ้านมัน มันมีไอ้นี่อย่างเดียว
ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ
นั่นนี่ครับ
มันจะมีบ้านที่อลังการกว่านี้เยอะ
อ้าวเล่นน้ำ เย่ตัวน้อยชอบเล่นน้ำเหรอโอ้น่ารักน่ารักมานี่ขึ้นหัว
วางของดีกว่าครับจะได้จัดสรรบ้าน
อ่าอ่า โอเค ได้ได้ได้
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่ครับ ผลวิจัยออกมาแล้วนะฮะ
เบื่อปัญหาชาว
ได้แถลง ได้แถลงการอย่างเป็นทางการแล้วว่าไก่เกิดก่อนนะครับ
นายมั่ว
กูไม่ได้มั่วกูพูดจริงเนี่ยเวลากูพูดจริงก็ไม่มีใครเชื่อกูเลยนะ
เรานี่รู้มาจากไหนนายรู้ป่ะเรานี่สืบมาจาก
ตรงไหน
วัฒนธรรมอียิปต์โบราณเว้ย
อียิปต์โบราณ
เขาบอกว่าไข่เกิดก่อนไก่
เกี่ยวอะไร
อ๋อเหรอยังไง
เพราะไข่มันต้องเป็นไข่แล้วก็ไก่เป็นไก่
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เชื่อผมสิ
จริงเหรอ
ผมเรียน
อย่า
ไม่น่าเชื่อ
มาพี่เชื่อผม
อย่าเถียงผมผมเรียนมา
ไม่น่าเชื่อ
ผมเรียนมาเจนโดนายไม่เคยเชื่อเราเลย
โอเคค่ะ เราจะมาทำต้นไม้เพชรกันดีกว่า โอ้เย โอ้เย โอ้เยโอ้เย
ไหน
โอ้เย โอ้เย เสร็จแล้ว
เฮ้ย
โอ้เย โอ้เย โอ้เยโอ้เย
ผมมีต้นโอ๊กอีกหกต้นน่ะเอาไหม
ปุ้ง เพชรไม่พอค่ะ
เดี๋ยวผมจะลอง custom house อีกหลัง
ตีทิ้งได้ไหมเนี่ย
หึ
ตีทิ้ง
ตีทิ้งอะไรล่ะ
ผมได้ custom house มาแล้ว
เต้ออกเต้
ไหนใครจะเป็นคนกด
ปลูกแป๊บ เต้โตแล้ว <laughs>
เฮ้ยทำไมปลุกตัวไวจัง
ก็ใช้เนี่ย ใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยตายอินทรีย์
ยา
ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเฮ้ยรอบนี้เป็นกล่องทองแล้วเหรอ
อันนี้เราก็รอเขาดรอปก่อน จะได้ต้นอ่อน จะได้ต้นอ่อนอีก รอเขาดรอปไม่ต้องตี ไว้งั้นอะ
อู้ อ่ะแล้วแล้วที่ผมตีมามันเป็นเศษวูดคือ
ต้องเอาไปแลกอีกทีค่ะ ต้องไปคราฟเป็นบล็อกเพชรอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ว้าว นี่เราได้มาหลายต้นอยู่
ทำไมต้องปลูกติดกันด้วย
ติดกันก็ได้ตีง่ายดี
อ๋ออันนี้คือตีได้เลยใช่ไหมข้างบนเนี่ย
ได้
อยากปลูกมั่งอ่ะให้ผมสักต้นทีขอร้องจากใจ
กดผิดเฉย
ของชายคนนี้เถอะนะ
ตีได้ไปสองต้นเอง
อะอะ
ผมไม่ได้สักต้นเลย
อะอะนี่อะสองต้น drop อยู่เนี่ย อ๋อ นี่มันต้นโอ๊ก